สวัสดีครับ ประกอบรถนะฮะ Rising Edge นะ โครง MS ตัวนี้เป็นซีรีส์ที่ทามิยา collab กับอนิเมะเกาะเหล็กไหลไลท์บาเรลนะฮะ ซึ่งมันก็ยังมีขายอยู่ณปัจจุบันนะฮะ เป็นรหัส 1 18633 นะครับ เคยมีตัว limited ที่เป็นติด top Open Box สมัยนั้นสนามไม่ได้ยากนะ ก็คนก็เล่น Open Box MS เหมือนกันนะ Rising Edge ดำเคยรีวิวแล้วเป็น Unbox นะฮะ ใครอยากดูเดี๋ยวแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะ ถ้าไม่ลืมนะฮะ ก็ตัวนี้สิ่งที่เราจะได้นะครับ ก็จะเป็นตัว body ของ Rising Edge นี่นะ สีขาว ตรงจะเหมือนอวกาศนะฮะ แล้วก็ชุดเฟืองนะฮะ ยางเป็นยางนิ่มนะครับ แล้วก็ชุด part MS นะฮะ รวมถึงล้อที่เป็นล้อ off สีน้ำเงิน และโครงที่เป็นสวิตช์เขี่ยนะครับ อีกทั้งยังมีตัวสติกเกอร์ซึ่งเยอะมากๆเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการแยกชิ้นส่วนแล้วก็ประกอบนะฮะสำหรับโครง MS แล้วก็ body ทำสีปัดสติกเกอร์จะแยกไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเคครับผมไปดูกันเถอะโอเคครับสำหรับ Rising Edge นะฮะ ก็ประกอบกันเลยเนาะ เหมือนเดิมนะฮะ ใส่ฝาครอบมอเตอร์ก่อน ตัวนี้ step คล้ายกันนะครับ คล้ายกับตัว MA นะฮะ ก็คือใส่สะพานไฟก่อนนะครับ ว่าเขาเรียกว่าอะไร มันจะต้องยัดมอเตอร์ลงไปอะเนาะเผื่อใครยังไม่รู้นะฮะ กดสะพานไฟให้สุดทำยังไงให้ตัวล็อกสีทองแดงเนี่ยมันอยู่ค้ำตัวโครงไปเลยนะ มันจะอยู่ ส่วนใหญ่จะอยู่นะ แต่ว่าบางอันก็ไม่อยู่โอเค จากนั้นสวิตช์เขี่ยแล้วก็มอเตอร์ กดลงไปแบบนี้เลย เสร็จแล้ว ล้อนะครับ ใส่ตะไคร่ก่อน ทั้งสองด้าน ตัวส่วนของ MS อ่ะ มันจะหัวท้ายอ่ะ มันจะแยกกัน ฉะนั้นเราก็ต้อง เลือกได้ว่าจะใส่ด้านไหนก่อนนะฮะ ใส่ง่าย โอเค มาก็ล้อเนาะ ใส่ยางที่ล้อก่อน ตัวนี้มันเป็นล้อออฟนะครับ ฉะนั้นต้องเลือกดีๆนะ มันจะมีแกนยืดกับแกนยาวเหมือนที่บอกทุกครั้งอ่ะ ต้องเลือกเอา ต้อง สังเกตดีๆ อันนี้คือตัวแกนดุมล้อสั้นด้านหน้า อันนี้คือดุมล้อยาวด้านหลังนะฮะ บางทีหลายครั้งที่ประกอบเพลินๆ ถึงแม้ว่า จะเคยประกอบหลายรอบแล้ว ก็ยัง มีเพลินแบบ อ้าวดูอีกที อ้าวชิบเป่งละ ไปใส่แกนยืดกับ แกนยาวอยู่แกนเดียวกัน นะ อันนี้ด้านหน้า ส่วนนี้คือส่วนพาร์ทด้านหน้า ยัดเข้าไปอย่างนี้ ก็ใส่ล้อ ใส่เฟืองฮะ ก็ยัดเข้าไป อย่าลืมดูนะ อันนี้แกนสั้นด้านหน้านะ วิธีใส่แกนให้เท่ากัน ดูตัวด้านในของแกนส่วนใหญ่มันจะ หันด้านนี้มันถูกต้องอ่ะ สมมติว่าเนี่ย แล้วมันจะเท่ากัน ไม่เท่าก็เยื้องๆกัน นะครับ อันนี้คือจะเท่ากันทั้งซ้ายขวา เห็นไหม โอเค อีกอันหนึ่ง ใส่ตะไคร่ให้เรียบร้อย ในกรณีเราตัดไม่เรียบร้อย มีพลาสติกโผล่มาหน่อย แบบนี้ เอาคัตเตอร์หรืออะไรก็ได้นะแหลมๆหรือว่าครีมตัดพลาสติกธรรมดาก็ได้ปาดไป ไอตัวเนื้อพลาสติกตรงนั้นน่ะมันจะไม่ได้แบบ ไอหนามากนะ มันก็เลยจะง่ายหน่อยในการเอา อาร์ตไนท์หรือว่าอะไรเนี่ยปาด นะครับ เรียบร้อย ใส่ยังไง ด้านหลังก็ใส่ด้านหลัง ด้านหน้าก็ใส่ด้านหน้า พลาสติก ลูกปืนพลาสติกตะไคร่เฟืองก็ ใส่แบบนี้ เอาตัวแกนจิ้มที่ตัวตะไคร่พลาสติกแล้วก็ ยัดเข้าไปที่ตัวเฟือง แบบนี้ นะครับ อันนี้ก็ หั่นด้านล้อให้เรียบร้อย แล้วก็ยัด ปืนเฟืองเข้าไป ทั้งสองด้าน แบบนี้ แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่ ฝาครอบถาด ปิด ต่อมาก็ ไขควง นะครับ อันนี้โลง่ายหน่อยโลมีแค่4ตัว ด้านหน้านะ อันสุดท้าย เสร็จ โอเค ต่อมา เหมือนเดิม ทำสี body พร้อมแปะสติกเกอร์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะทำแยกไว้อีกคลิปนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะ skip ไปตอนเสร็จแล้วนะ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับตัวรถนะฮะ รถค่อนข้างจะกันดั้มนิดนึงนะ สีอะไรพวกเนี้ย แต่ก็สวยนะสวย โอเคประกบเข้ากันเลยนะ นี่ถ้าแต่งเป็นโครง MA น่าจะสวยนะ โอเคครับผม ล็อกให้เรียบร้อย เสร็จแล้วนะ สวยงาม โอเค คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ อยากได้รถทามิย่าซื้อได้จากร้านไวรัส mini4wd นะฮะ มีลิงก์เพจใต้คลิปตรงช่องคำอธิบาย หรือว่าจะแนะนำผลิตภัณฑ์ซ้ายล่างก็ได้นะฮะ ใครอยากดูคลิปทำสีบอดี้รถก็ดูท้ายคลิปแล้วกันว่าผมทำแยกไว้แล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ